สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปเลาะชมสวนนะคะ พาไปเลาะว่าโคกหนองนาของป้อมมีหยังแหน่ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อ่า ด้วยความที่เป็นคนมักปลูกเนาะ ก็ปลูกทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ทั้งไม้ประดับนะคะ แล้วก็ของกินนะคะ อ่า ต้นสวนบักม่วงนะคะ นี่ก็ปลูกมาสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะ รวมทั้งบ้านนะคะก็ปลูกไว้นะคะ เตรียมการที่จะเกษียณมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ ปลูกบ้านไว้สิบแปดปีนะคะ อันนี้ก็ขุดคลองหน้าบ้านนะคะก็ประมาณไร่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่คลองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ไปชมนะคะ พอเรามีน้ำแล้วมันก็สะดวกนะคะ ก็คือเราเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาในน้ำ อ่า ก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงเป็ดนะคะ แต่ก็บ่เข้าท่าค่ะ เพราะว่าหมามักมากัดเป็ดนะคะ ก็บ่ บ่ค่อยเหลือหยังนะคะ แต่ว่าก็ได้เก็บไข่ไปหลายรุ่นอยู่ค่ะ นะคะ ใน ในคลองนี่ก็จะมีปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียนนะคะ ปลาหมอนะคะ แล้วก็ปลาสลิดนะคะ ค่ะ แล้วก็ อ่า ป้อมก็ขุดคลองอยู่หลังบ้านนะคะ แล้วก็เฮ็ดกระชังปลาดุกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะพาชมรอบๆแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เฮ็ดง่ายๆนะคะ ก็อยู่แบบพอเพียงนะคะ เอาปีกไม้นะคะ ปีกไม้ก็เอามาก่ายๆไว้ถ้านั่งชม ชมบรรยากาศเนาะ <laughs> ชมวิว ช่วงนี้กำลังปรับพื้นที่นาค่ะ เพราะว่ามัน มันลุ่มๆดอนๆ มันเก็บน้ำบ่อยู่ค่ะ พื้นที่มันบ่ส่ำกัน ก็เลยให้รถเพิ่นมาเกรดให้ค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อ่า ทางนี้ก็จะเป็น อ่า ไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกนะคะ รวมทั้งพริกต่างๆค่ะ รวมทั้งเข้าฤาษีนะคะ ก็ถังน้ำหมักป้อม ต้นสะเดานี่ก็ใหญ่แรงค่ะ ดู ว่าจะให้เพิ่นมาตัดลงจักครึ่งหนึ่งค่ะ ยังหาคนขึ้นบ่ได้ ช่วงนี้มันก็ยังลมอยู่นำค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่ประจำทุกเช้านะคะ อ่า มาโยนอาหารปลาให้นะคะ ก็ปลูกกระเจี๊ยบไว้นำนะคะ แถวนี้ก็เป็นมะม่วงบ้างนะคะ มะม่วงเยอะน้ำดอกไม้เขียวเสวยฟ้าลั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า พวกข่านะคะ อยู่รอบๆนี่ก็จะมีข่านะคะ ในคลองก็มีบัวแดงนะคะ อ่า ต้นมะม่วงหิมพานต์รอบบ่อเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น อันนี้เพิ่นเอิ้นพญาขอดนะคะ เพิ่นว่าแฮ่งขอดหลายก็แฮ่งเงินหลายว่าหั้น ช่วงนี้คือสิบานๆออกบ่ค่อยขอดปานใด <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ปอมก็โรยหินไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแคนตัสนะคะ พวก อ่า งาช้าง ว่านงาช้างนะคะ ก็ขยายพันธุ์เอาไว้นะคะ แค่ใส่ทรายนะคะ แล้วก็ปลูกนะคะ ขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกง่าย พวกนี้เป็นไม้ ไม้ชอบความแห้งแล้งค่ะ รดมากก็จะเน่านะคะ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำทีหนึ่งก็จะโอเคอยู่สวยงามนะคะ บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้ค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ บ้านสวนริมน้ำเฮานะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ เข็มขาวนะคะ พวกพญากวัก ชวนชมกำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะ พวก เขาเรียกอย่างเฟิร์นนะคะ เฟิร์นต่างๆปอมกระปลูกไว้นะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกเอาล้อรถมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็เอาพริกมาลงไว้นะคะ เพิ่งกินหมดไปต้นเก่านะคะ กินอยู่เป็นปีเลยค่ะพริกเนาะ ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศประมาณนี้ สปริงเกอร์ก็เดินเองกับลูกหลานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอัน ปลูกอันนี้ ปลูกอะไรนะ ไอ้ถั่วพูนะคะ ปลูกในกระถางนี่ นี่ค่ะ ฟักเพิ่นใหญ่อยู่เด้ ก็เก็บกินเรื่อยนะคะ เก็บกินเรื่อย น่าจะใกล้โรยราแล้วนะคะ นี่ก็ทุ่งนาที่กำลังดัดแปลงค่ะ ในท่อนะคะ ปลูกในท่อก็มีลูกอยู่ด้วยค่ะนี่ก็เป็นซิปอยู่ เก็บตำไปหลายแล้วค่ะ เนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ก็คือแต่ก่อนนี่เป็นคลองไส้ไก่นะคะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ปูผ้าใหม่นะคะ เพราะว่าพอมีคลองใหญ่แล้วก็คลองไส้ไก่ก็ดูแบบเล็กไปเลยนะคะ อันนี้ก็พวกลิ้นจี่ อ่า มะขามเทศนะคะ อันนี้เป็นหน่วยอะไรเนี่ยค่ะ นะกล้วยต่างๆเอาลงไว้นะคะ เดี๋ยวคิดว่าจะปูผาใหม่อยู่ค่ะ นี่ตรงนี้มันรกมากเมื่อก่อน ก็เลยมาขุดนะคะ เขากระพึงเกี้ยวแล้วค่ะ เนาะ ตรงนู้นกับกระช่างป่า นะคะ กระช่างปลาดุกเฮ้านะคะ ตอนนี้เฮ็ดซีกระช่างนะคะ มีคลองที่ขุดใหม่ได้ ปี ปีกว่าจะสองปีค่ะ ปีที่สองแล้วค่ะ ลึกสี่เมตร เก็บน้ำได้หลายคักค่ะ เนาะ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ประดับที่ชอบนะคะ พวกไม้ไม้ด่างนะคะ ขนมาจากบ้านที่กรุงเทพนะคะ ขยายพันธุ์เอาไว้ นะคะ นี่ค่ะ กะประมาณนี้พามาชมสวนโคกหนองนานะคะ กะค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เพราะว่า อายุก็เยอะแล้วนะคะ เฮ็ด เฮ็ดหลายก็บ่ไหว มันปวดหลังปวดขานะคะ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบเขียว อันนี้คิดว่าจะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ บ่ บ่ บ่ได้เก็บกิน ก็เก็บกินไปบางส่วนแล้ว ไอ้ฟักใหญ่ๆก็เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ ก็ปลูกหลายอย่างผสมกัน เพราะว่ากล้วยนี่เพิ่นจะเก็บกักน้ำได้ดี เราก็เอาใส่ เอามะม่วงมาปลูกแซมกล้วยนะคะ เพื่อได้ดูดซับน้ำจากกล้วยนะคะ อันนี้ก็ อะไรเขาเรียก ชุบ ชะพลูนะคะ นะคะ กะที่จริงเราหวังก็คือให้มะม่วงโตเนาะ ส่วนกล้วยมันอายุบ่ยืนเนาะ นี่ค่ะ ก็เอากล้วยมาเก็บกักน้ำให้บักม่วงนะคะ แล้วก็ที่เราหวังก็คือนู่น ฝรั่งนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากๆ กินไปสองลูกแล้ว อันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นส้มหรือว่า มะนาวเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ติดแผงโซลาร์เซลล์รอบบ้านค่ะ ประหยัด ค่ะ กะพาชมประมาณนี้เนาะ ชิงช้านะคะ ลูกสาวเพิ่นมักบรรยากาศแบบนี้นะคะทำชิงช้าไว้เยอะเลย นะคะ ที่เฮือนฮักแฮง มีแต่หม่องนั่งกินอ่า <laughs> ชมวิวนะคะใครใครชอบน้ำแบบพวกเก๊กฮวยจังซี่ก็บ่อึดหม่องนั่งนะคะ ตรงนี้ก็กำลังจะทำเป็นเถียงนาน้อยไว้ข้างหน้านะคะกำลังคิดรูปแบบอยู่ว่าจะเฮ็ดแนวใดให้เพิ่นถมที่ไว้ให้นะคะ ข้างๆตรงนี้มันจะเป็นอ่าคล้ายๆพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกจะสวยมากข้างๆกอไผ่นี่ค่ะให้เพิ่นถมที่ไว้ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวติดตามรับชมนะคะ ค่ะ บ่อปลานะคะ บ่อปลาพวกปลามิกกี้เมาส์ปลาหลายๆอย่างนะคะปลาสวยงามปลาเออหางนกยูงนะคะ ประมาณนี้ กะ ปลาทองปลาเงินปลาทองยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะคะน้ำค่อนข้างขุ่น นี่ค่ะ เอาแหนแหนแหนเป็ดใส่แล้วก็สาหร่ายหางกระรอกนะคะจะซอยเพิ่มออกซิเจนในน้ำแต่เยอะเกินไปก็ไม่ดีแล้วก็เอาเตยแช่ไว้นะคะรากเตยก็จะซอยให้แบบมีอ่ะ ออกซิเจนในน้ำน้ำจะใส นะคะในนี้มีปลาคาร์ฟด้วย นะคะ นี่หางนกยูงของเรา มีหางนกยูงหูช้างนำนะคะ หางนกยูงหูช้าง ก็มี นี่ เห็นไหมคะหูช้างเพิ่นน่ะวับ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 อยู่นะ นี่ นะคะ ก็เป็นคนความสุขนะคะ <laughs> ชอบอันไหนก็เลี้ยงอันนั้น ขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากติดตามบ้านสวนเฮือนฮักแฮงเฮ้าไปยาวๆนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย